ครับ นี่แมงอะไรนะพี่ แมง
แมงไทยครับแมงแค
แมงแคง
โลกมา
แมงงาน้อย
กี่คนเนี่ยเมื่อวานได้กี่เบอร์
นี่ครับ ภูผาหนอง โอ้โหหนาวโอ้โหตกทั้งคืน นี่ก็เต็นท์ กันน้ำโอ้ นี่ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างอะไรนะน้ำเหืองมั้งครับ น้ำเหือง เนี่ยที่เรามองเห็นนั่นนะฝั่งลาวนั่น ข้ามน้ำเหืองไป กระโดดข้ามได้ เขาลูกหน้าเนี่ยฝั่งลาวนะ สวยจริงเลย ภูผาหนอง ขึ้นมาเจอทหาร กางเต็นท์ร่วมกับทหาร พัฒนา โอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ย
สวยหน่อยนะมาเจอพวกนี้นอนหลับ
ฮะ นี่ครับนั่งตัดต่อวิดีโออยู่นี่นะครับ เน้นครับทำอะไรไม่ได้ครับ ฝนตกหนัก พี่ทหารออกไปทำงานกันแล้วฮะ ต้องมาอาศัยอยู่ในถ้ำ โอ้ซื้อคุ้มเลยเต็นท์เรา ซื้อมาเลยครับกันน้ำ เนี่ยคุ้มเลยครับน้ำยังเข้า โอ้ ภูผาหนองครับโอ้ข้างนอกหนาวมาก <laughs> ลุงที่เขาดูแลที่นี่เขา บอกให้เราขึ้นมาดู ที่ ภูผาหนองขึ้นไปข้างบน ทางเดิน ฝนตกกระหน่ำมากเมื่อคืน แย่กันเป็นตับกัน นี่ อยู่แล้วครับ ของเรา ไป แล้ว รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเราด้วยนะ หาใครดีล่ะ หาสาวสักคนนะ สอง ไปทางไหนแล้วเนี่ย นี่หรือเปล่า วันชี้มาทางนี้นะ โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ทางไหนนะ ขึ้นไปเรื่อย โอ้ย ฮึบฮึบ รองเท้าไม่อำนวย มาถูกทางด้วยแฮะ เอาละ เพราะว่า ที่นี่ก่อนเป็นฐานของทหาร สมัยร่มเกล้าด้วย นู่น เห็นยอดภูสอยดาวด้วยนะ โอ้ เห็นยอดร่มเกล้าด้วย นั่นไงร่มเกล้าอยู่ตรงนู้น ใช่ไหม นี่ ข้างล่าง ข้างล่าง อะไรน้ำเหือง น้ำนั่นน้ำเหือง ฝั่งนี้ฝั่งขวาคือลาว ฝั่งซ้ายคือประเทศไทย เนี่ยน้ำเหือง ไหลมา เขาว่ายอดสูงสูงสุดน่ะที่เมฆบางๆนั่นน่ะ คือ ภู อะไรนะ ภูสอยดาว ใช่ นั่นแหละที่ไปมาเมื่อวาน ร่มเกล้าเนิน14028ไอ้11428อ่ะครับเนี่ยอยู่ตรงนั้น ไง นั่น หินเริ่มเป็นแบบคล้ายๆเกล็ดพญานาคเนาะ หินทรายอ่ะ นี่เราเข้าเขตอีสานแล้วไง เมื่อวานจากเหนือเข้ามาอีสานเลยมาเลย ฉันมาเลย นี่ ถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายไง ไม่เป็น ไงวะ เป็นการเดินทางวันที่เท่าไหร่ล่ะเนี่ย1 2เดี๋ยวนะ2 2 2นั่นใช่ไหม3เหรอคืนที่3วันที่4แล้วดิ1 2 3คืนที่วันนี้วันที่4แล้ว เดินทางวันที่4แล้วนี่ ก็เพิ่งลงมาจาก ภูผาหนองสัก ได้สัก5 กิโล10 กิโลนี่แหละ แล้วก็ มาถ่าย ต่อไปจะมุ่งเข้าหาเชียงคาน ไปท่าลี่ก่อนแล้วไปเชียงคาน ครับเส้นทางก็สวยมันถ่ายไม่ได้หมดหรอก เพราะทางมันสวยมากครับ นี่มัน ก็เอาเท่าที่ได้ฮะ <laughs> โอเคครับ
ปากหมันมาก็ จะเลี้ยวซ้ายมา2195มุ่งตรงท่าลี่แล้วจะไปเชียงคาน เมื่อคืนฝนตกหนัก รอดมาได้
ว่า เส้นทางมัน สวยงามมากนะ สวยกว่านี้เยอะเลย
ป้ายภูเรือแล้วท่าลี่
แต่กินได้ ทำไมเจอแต่ถนน แหม ซ่อมแซ วก่อสร้างเรื่อยๆเลยนี่ถ้าฝนตกลงมาตอนนี้นะเสร็จเลยผม โอ้ โหแต่อากาศเย็นมากนะ ลมดีด้วยเนี่ยฝั่งลาวนะอันนั้นน่ะ ครับ ค่อยๆไปอย่างเงี้ย มันลื่นมันลื่นไม่ใช่15 กิโล PTT โอ้ย นี่น้ำเหลือง น้ำตกเลยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมาก ครับ เพราะในน้ำเหืองน้ำเหืองนี่เป็นแม่น้ำแบ่งขั้นกลางระหว่างไทยกับลาวนะครับฝั่งนู้นฝั่งลาวแล้วไปต่อครับ ข้างล่างน้ำเหืองนะครับน้ำเหือง ลำน้ำเหืองครับ ระหว่างเส้นริมโขงเอ้ยไม่ริมโขงสิริมชายแดนนี่น้ำเหือง ก็คือเนี่ยฝั่งลาวแล้วครับเนี่ย เรายืนอยู่ฝั่งไทย วิวมันสวยก็เลยมาจอดก็เลย พักเครื่องไปด้วยอีกประมาณ30 กิโลกว่าๆ ก็จะถึงเชียงคานแล้ว ภูเขาสวยมากทางสวยมาก เสียดายที่ไม่ได้ถ่าย สวยจริงทางสวยมากเลย นะครับเนี่ยสวยมากเลย ทางเป็นอย่างเงี้ยแล้วเมื่อคืนฝนน่าจะตกหมดนะแถวนี้ครับ ถ้าตกตอนนี้ขับเร็วไม่ได้อีก <laughs> ถนนนี้โอเค พอได้อยู่ อย่างคุดคู้แล้วครับเชียงคาน ไม่ทำไมเงียบเงี้ย ตอนไปตอนมาต่างกันลิบเลย โอ้โห เงียบมาก เป็นไปได้ยังไง เงียบเกิน เงียบไปหัว โอ้โห นี่ก็คือว่าเนี่ยมาเจอน้ำโขงอีกครั้งแล้วครับ จากน้ำโขงหายไป ที่ไหนนะ หายไปในลาว ที่แก่งผาได ตอนเริ่มต้นทริป ที่เรามาเจอน้ำโขงอีกครั้งที่เชียงคานเนี่ย วิวน้ำโขงนะครับ เชียงคาน เลยเชียงคานมาแล้ว เชียงคานเงียบเกินไป ก็เลย ไม่พัก เงียบเกิน ที่พักค่าห้องก็แพงด้วย ก็เลยมาเนี่ย ว่าจะไปนอนปากชม มีบรรยากาศ ได้บรรยากาศเงียบๆกว่าเชียงคานพลุกพล่านด้วย นี่ก็อยู่ระหว่างทางครับ อีกประมาณ 20 กิโลนิดๆ ก็ถึงปากชมแล้ว นี่ บรรยากาศ แม่น้ำโขงที่หายไป กลับมาหาเราแล้ว <laughs> คิดถึงเหลือเกิน โอเค